เออใช่เดี๋ยวเสีย ขี้เกียจเอาซึ้งใหญ่ออกมา จำได้ว่ามีซึ้งเล็กๆแบบเนี้ยแล้วก็ ไอเขาเรียกว่าอะไรวะไอตัวข้างล่างที่ไว้ใส่น้ำของเขาอะมันสูงมากแล้วมันต้องใช้เวลานานใช่ไหมก็เลยเอ้ยมันอะ พอดีเป๊ะกับไอหม้อเล็ก ได้พอดีแล้วใส่ขนมปังได้5 อัน โอเคเลยก็เลยลองนึ่งขนมปังในนี้ใส่กล่อง ซื้อแป้งไทยมาแล้วนะ ติดกระดาษอย่างกับซาลาเปาเลยพอใช้แป้งไทยแล้ว เหมือนทำ ซาลาเปา เฮ้ย ที่แท้ต้องใช้แป้งไทยนี่เอง เดี๋ยวให้เย็นนิดหน่อย แล้วค่อยเก็บใส่ถุง
เพราะยังไง
อันนี้สูตรฮอกไกโดของเชฟนุ่น อบราวๆ25 นาที
แล้วเธอก็เดินผ่าน
ใช่เลยต้องใช้แป้งของไทย
ไว้และดึงเธอเข้ามากอดไมค์พยายามถอยออกมาแต่กันขอเวลาอยู่
ต้องใช้แป้งไทยเท่านั้น
เพราะเขารู้ดีว่าหัวใจของไมค์ไม่ได้อยู่ที่เขา
เดี๋ยวเราให้เย็นแล้วค่อยชิมสักอัน ชิมอันนี้ละกัน
กล้องวงจรปิดจึงได้รู้ว่าคนร้ายที่ยิงไมค์เข้าไปในห้องก็คือครูเมย์ครูคิวจึงตาม
เธอรู้ไหม ตอนนี้เราโคตรอยากอยู่คนเดียวเลย
เหมือนซาลาเปาเลย
อุ๊ย คุณหมี น่ารักจัง
มาเดี๋ยวจะมาอะไรวะทำขนมปังอีกสูตรหนึ่ง ที่จริงอ่ะคิดว่าสูตรอ่ะมันไม่ผิดหรอก เพราะมันก็นุ่มใช่ไหมแต่มันแห้ง เห็นพุง ไม่มีปลาที่จะให้ด้วย เห็นไหมมันก็นุ่มอยู่แล้วนะข้างในน่ะ แต่มันไม่ใช่แบบที่เราต้องการนะ ข้างนอกมันดูแบบแห้งอะ เห็นไหมมันดูแห้งอะ แล้วขนมปังข้างในอะไม่อยากได้แบบที่ต้องการไม่ใช่ เดี๋ยวต้อง ไปหาให้ป่าให้นกละ <laughs> ให้ผ่าน อันนี้เป็นขนมปังที่ทำตั้งแต่เมื่อวานเนาะเมื่อวานแล้วก็วางไว้ข้างนอกแล้วก็คลุมผ้าวางไว้ตรงนี้ อยากให้ดูขนมปังที่ซื้อมาจังเลยอะขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ เหมือนไปคิดกินหมดอย่างวะนี่ไงอ๋อเมื่อวานไปก็ซื้อมาอีกรอบหนึ่ง ยี่ห้อเนี้ยคือแบบนุ่มเหมือนขนมปังของบ้านเราเลยที่ไทยเลย แล้วดูสูตรแล้วเขาก็ใส่ กำลังคิดว่า จะทำสูตรไหนน่าจะทำสูตรนี้แล้วก็ทำวิธีทำตามอินเทอร์เน็ตดีกว่า เพราะว่าเขาใส่ซีรัปด้วยแล้วก็เมื่อวานทำสูตรของห้องขนมปัง สูตรของห้องขนมปัง ปังนุ่มพื้นฐานใช่ใช่ใช่สูตรห้องขนมปังเนาะสูตรห้องขนมปัง มีอะไรมั่งวะ มีไข่ฟองหนึ่งนม180กรัมแป้ง260กรัมยีสต์5กรัมน้ำตาลทราย3เกลือ2เนยอุณหภูมิห้อง30แป้ง260กรัมเอ๊ะเขาเขียนว่าแป้งแหละแป้งขนมปังละมั้ง เซ็งมากช่างมันเถอะแล้วมาเดี๋ยวเริ่ม วิธีการทำของบรอยช์เขาเรียกว่าอะไรบริโยชขนมปังฝรั่งเศส แต่มีอยู่สูตรหนึ่งอ่ะเขาดูทำก็สวยดีนะแต่แบบแปลก เอาวิธีการทำของเขาและเอาสูตรตามนี้มันไม่มีสูตรให้มันไม่บอกว่าเท่าไหร่เดี๋ยวจะเอาดูสูตรอ้างอิง เพราะว่าที่นี่มันไม่มีแป้งขนมปังไม่มีแป้งเบาแป้งเบาพิเศษแป้งนู่นนี่นั่นมีแต่แป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็สาลีอเนกประสงค์พิเศษเนาะสาลีอเนกประสงค์อะมัน10ใช่ไหมมีโปรตีน10แล้วก็ สาลีชนิดแบบเหนียวนุ่มที่มันมีโปรตีน12อ่ะวันนี้ซื้อมาเดี๋ยวจะลองเอา2นั้นนะผสมกันดู แล้วเขาเขียนว่ามีแป้งเวตามิล กำลังคิดอยู่จะใช้แป้งอะไรเท่าไหร่เลย น่าจะใช้เวตามิลดีกว่า ใช้แป้ง special ขนมปังดีกว่าไหมเนี่ย เดี๋ยวขอเขียนสูตรก่อน ต่อมาส่วนผสมก็ประมาณนี้เนาะอุ้ยเปลี่ยนอันนี้ก่อนชุบ คือว่าใช้สูตร อ่านนะ ปังฝรั่งเศส จะมาใช้เครื่องดึกดำบรรพ์ แป้งแค่250เอง มา <sighs> ก็เปลี่ยนจากสูตรใน YouTube ใช่ไหม ของคนนึงอ่ะ เขาทำไว้ดีมากเลย เขาเขียนว่าบลอนช์ปังฝรั่ง บลอนช์ประมาณนั้นแหละ แล้วก็มีทั้งสูตรไทยอังกฤษเนาะ ก็มีแป้งเค้ก150 แล้วก็ใช้วิตามินธรรมดา แป้งขนมปัง special อ่ะ เขาใช้101แล้วแป้งขนมปังเขาใช้101แล้วก็ใช้แป้งขนมปัง special วิตามิน special น้ำตาลทรายยีสต์ เกลือนี่เราไม่ใส่เพราะว่า ใช้เนยแบบเค็มบวกธรรมดา เพราะว่าแบบเค็มมัน เพราะว่าแบบธรรมดา มันจะหมดห่อพอดี ไข่เขาเขียน200แล้วก็ใส่2ฟอง แล้วก็ใส่นม แล้วก็ใส่น้ำ บอกว่าติด speed ต่ำเนยให้ เนยเราก็ใช้เนยแบบนี้100กรัม แล้วก็ ใช้น้ำมันพืชน่าจะ30 แล้วก็ใช้เขาเรียกว่าเนยฟริกตันเด็กเนาะ70ก็เป็น200มาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่พักอะโดยรวมพัก3ชั่วโมงเลยเนี่ย เดี๋ยวมาดู อันนี้ก็คือ ตูดของอันนี้ <laughs> มันทะลัก ทำไมหน้ามันยัง ยังดูแบบแปลกๆอยู่เลย แต่นุ่มนะ นุ่มกว่าปกติมาก แต่ทำไมดูเหมือนหน้าแห้งวะ ต้องทิ้งไว้ให้เย็นก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยดึง มันนุ่มแต่ทำไมมันไม่ค่อยแบบยืดเลยอะงง หรือว่าทิ้งไว้ให้เย็นก่อน เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เย็นก่อน โอ้ยชอบ แอปปิโคส แอปปิโคส <laughs> สัปดาห์นี้ขายถูก แค่แพ็คละ20เอง น้ำตาลกะปิ น้ำปลา แล้วก็พริกพริกพริก แซ่บแซ่บ
Nej, du på någonting med något.
เยอะไปไหม เยอะไปไหม
Fan, de träffar inte själv med du.
อ้าว
Mm. Jo. Jo. Du, jag tänkte så här, igår kväll, jag fick ju med mig Niklas, jag frågade om onsdag, han sa det gick bra. Så vi kan. Jo, det gör vi. Jo.
ว้าย ตั้งได้ไหม อันนี้ก็เป็นแก้ว <laughs> คู่ใจ ก็ใส่ช็อกโกแลต อุ๊บ ขาวเข้าไป แล้วก็เวฟประมาณ 20 วินาทีนะ อุณหภูมิ 800 วัตต์ 20-25 วิอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากใส่สีก็ใส่เลยก็ได้ สีฟ้าดีกว่า แล้วก็ออกมาเลย แล้วก็มาลองคนดู เพราะว่าแก้วมันจะร้อนเนาะ ถ้ายังไม่ได้ก็ใส่ต่อสัก5วิอะไรอย่างเงี้ย 17 8 9 20 21 22 ใช่ประมาณ 20 วินาทีนั่นแหละ แล้วก็คน เพราะว่าแก้วมันร้อน ก็อาศัยความร้อนของแก้ว เอ้ย ละลาย เห็นไหมอะ ก็วนไป 20 ถึง 25 วินาที ความร้อน 800 แล้วก็จะใส่สี วันนี้ว่าจะใส่สีฟ้า เห็นไหม พวกนี้ก็เป็นอย่างนี้ละ ใช้สีฟ้าผสมเข้าไป เดี๋ยวจะมาเอาสีฟ้าละเลงข้างบนดีกว่า สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ <laughs> คิดและสิ่งที่ทำมันไม่เหมือนกัน ตอนนี้ก็สเตรสเซลนี่กระจายเลยค่ะ ช่างมันมาแล้วเราก็จะมา drop สีฟ้าไป ใช้ ตูด แล้วก็ทำอย่างนี้ ไม่ drop นะ เพราะว่าเดี๋ยวร่วง ไม่ได้เป็นสีฟ้าจัดนะเนี่ย เพราะว่า ใส่สเตรสเซล ก็ประมาณ 20-25 วินาทีเนาะ แล้วก็เอามาคน เห็นไหม มาเสียบเอาไว้
Kollar mellan foten.
ยังไม่เนียนดีเลย มีฟองอากาศ